ครับผม
โอเค
ครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเจเลอร์ครับผมเจเลอร์ฮะ
ตอนนี้เรียกว่าวันนี้มาเปิดตัว
ครับ
เพลงใหม่ใช่ไหม
อัลบั้มใหม่เลย
อุ้ยทำเป็นอัลบั้มเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเอ่อหนึ่งเพลงมันน้อยเกินไปผมว่า
เออ
เรามาทั้งที่
ไม่สมศักดิ์ศรี
มันมาทั้งกลับมาทั้งทีมันก็ต้องมาแบบหลายๆเพลงหน่อยเป็นอัลบั้มเต็มไปเลยใช่เป็นอัลบั้มเต็มครั้งแรกของเจลเองนะครับผมครั้งนี้ครับผม
อ่ะชื่ออัลบั้มอะไรคะ
ชื่ออัลบั้มว่า Black Rose ครับผม
ทำไมชื่อ
ก็ จริงๆอ่ะตอนที่ผมคิดอัลบั้มเนี้ยมันมันไม่ค่อยแบบ มีอะไรมากเท่าไหร่ตอนนั้นผมดูหนังเรื่องนึงเป็นหนังเศร้ามากๆแล้วมันเขาไปหยิบกุหลาบอะไรนะดอกกุหลาบขึ้นมาแล้วทีนี้เขาเหมือนแบบว่ามองดอกกุหลาบสักแป๊บนึงแล้วก็แบบว่าคิดอะไรสักอย่างแล้วผมก็ระหว่างดูอยู่ผมก็นั่งกำลังจะลงใน
อืม
X ว่าผมจะทำอัลบั้มชื่ออะไรดี ผมก็เลยคิดว่า Rose ไว้ก่อนตอนแรก Rose
อ่าอ่า
บางทีก็แบบ Rose Mary Rose อะไรต่างๆว่าไปอะไรอย่างนี้แล้วอยู่ดีก็นึกคำ ขึ้นมาได้คำหนึ่งเป็นสีที่ชอบเป็นดอกกุหลาบที่ชอบก็คือดอกไม้สีดำดอกกุหลาบสีดำผมก็เลยตั้งชื่อว่า Black Rose ใช่แล้วก็เพลงในอัลบั้มเนี่ยก็จะดึงความหมายของคำว่า Black Rose เนี่ยดึงคำหวานความหมายของดอกกุหลาบสีดำออกมาแต่ละแนวไม่ว่าจะเป็นทางด้านของความอ่อนแอ ความ bad boy หรือว่าความน่ากลัวความอันตรายต่างๆก็จะดึงออกมาในเพลงต่างๆหมดเลยใช่
ทำไมทำไมเจถึงบอกว่า อ่า Black Rose มันมีความเอางี้ Black Rose มันมีความหมายกับเจว่าอะไรก่อน
ครับ เออสำหรับผมคำว่า Black Rose มันคือมันเป็นการเขาเรียกว่า แข็งนอกอ่อนในมากกว่าแบบว่าภายนอกมันอาจจะดูแบบว่าอันตรายมันอาจจะดูแบบเป็นเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมันมันมันคือสีดำอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งดอกกุหลาบมีหนามอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วข้างในมันก็คือปกติทั่วไปมันก็คือดอกไม้ดอกหนึ่ง
อืม
ใช่บางทีดอกกุหลาบสีดำเนี่ยมันอาจจะเป็นดอกไม้ที่ เขาเรียกดอกไม้ที่มันพิการอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เซลล์เซลล์เซลล์ของมันอะเซลล์มันไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยใช่ผม
อ่ามันไม่สมบูรณ์ เราก็เลย แต่ตอนนั้นคือสิ่งที่คิดไว้ก็คือดีคำว่า Rose แล้วแหละแล้วก็คือ
มีคำว่า Rose ละ
Black ค่อยมา
Black ค่อยมาทีหลังเป็นสีที่ชอบด้วย
เออ
ใช่ครับผม
แล้วก็แปลว่าถ้าดูอย่างเงี้ยมันดูหมดไหมอัลบั้มเนี้ย
อัลบั้มนี้มีครบทุกแนวเลยไม่ว่าจะเป็นเท่อ่ะเซ็กซี่แล้วก็มีเศร้าแล้วก็ซนๆด้วยแล้วก็อีกหนึ่งเพลงก็จะเป็นเพลงแบบ
อ่ะ เดี๋ยวนะฉันนึกไม่ออกเลยว่าคำว่า Black Rose
มันมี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 
มันจะมันจะโซโซยังไงวะ
คือในความซนของมันจะเป็นความซนที่แบบว่าซนที่ ที่มีความ bad boy ของมันอ่ามีความ
อ๋อ
bad boy มีความ Black Rose ของมันอยู่อ่าใช่อย่างดุดันมันก็ตามอยู่แล้ว
อ่า
Black Rose อะไรเงี้ยส่วนความเซ็กซี่มันก็
อืม
เวลาเราเห็นดอกกุหลาบสีดำอะไรเงี้ยมันก็เซ็กซี่ได้อะไรได้ใช่เราก็ดึงความหมายของมันมาแต่งเป็นเพลงหมดเลย
อ่า เดี๋ยวนะอัลบั้ม
มีทั้งหมดสี่เพลงหลักครับผมแล้วก็หนึ่ง
อ่า
special song เป็นเพลง special track
อ่า
เกือบหลุดหลุดพูดแล้วเมื่อกี้นะ <laughs> เกือบหลุดพูดแล้วนะครับผมก็จะมีห้าเพลงนะครับผมทั้งหมดในอัลบั้มนี้
อืม
แต่ละสไตล์เลยเพราะเมื่อกี้แบบหลายสไตล์
ใช่
อืม
มาก
หลายสไตล์เลยแต่ละเพลงเนี่ยคนละสไตล์หมดเลยใช่
อ่ะงั้นเล่าก่อนว่าการทำงานของอัลบั้มเนี้ยมันเริ่มจากอะไร
ครับ ครับ การทำงานของอัลบั้มนี้เริ่มจากผม ผมรู้สึกว่าผมว่างเกินไป อันนี้จริงๆเรื่องจริงผมรู้สึกผมว่างเกินไปแล้วผมแบบอยากหาอะไรทำอะไรเงี้ยผมก็เลย ทำการไปเรียกว่าไป subscribe เป็นโปรแกรมทำเพลงเป็นโปรแกรมทำ beat ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยไปทำมาไป subscribe เสร็จปุ๊บผมก็เลยแบบเอ๊ะ เล่นดนตรีไม่เป็นนี่หว่า <laughs> ทำยังไงดีวะอะไรเงี้ยผมก็เลยลองนั่งงมนั่งอะไรไปอย่างเงี้ยใช่สุดท้ายแล้วก็ได้ความช่วยเหลือจากเพื่อนๆรอบๆตัวมาช่วยกันทำในอัลบั้มนี้เหมือนกันใช่
เดี๋ยวนะคือเล่นดนตรีไม่เป็น
ไม่เป็นเลยเล่นดนตรีไม่เป็น
แล้วก็คือว่างก็เลยไปโหลดโปรแกรม
ว่าง ใช่ครับผมแล้วก็อาศัยความที่เราฟังเพลงเยอะเราชอบ beat แบบนี้เราชอบเสียงเครื่องดนตรีแบบนี้แล้วก็มาใส่มาใส่มาใส่ใช่เอาความชอบของเรามาใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆทำตามที่เพื่อนสอนว่าแบบว่าต้องเขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะใช่ครับผมเพราะฉะนั้นอัลบั้มเนี้ยก็จะมาจากผมเองทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในภาคของดนตรีแล้วก็เนื้อเพลงรวมถึงการ arrange ต่างๆด้วยภาพรวมของอัลบั้มนี้ก็มาจากผมหมดเลย
แต่คำว่าบอกว่าเราว่างเกินไปมันไอ้คำว่าว่างเกินไปเนี่ยมันเริ่มตอนไหน
มันเริ่มจาก
เมื่อ
ตอนที่ผมไม่มีงานนี่แหละ
ไม่หมายถึงว่าช่วงเวลาช่วงเวลา
อ๋อช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาที่เอ่อ คือ ช่วงเวลาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาก่อนหน้านี้แล้วกันที่มันที่มันไม่ค่อยได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้ มีงานให้ทำมากเท่าไหร่ใช่วันๆก็จะมีแต่เลี้ยงแมวอยู่บ้านเอ่อเรียนแล้วก็กลับบ้านกินข้าวซึ่งชีวิตมันค่อนข้างจะวนลูปมากเกินไปแล้วแบบก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่ทำงานเยอะมาตลอดผมเลยแบบชินกับการที่เราต้องขยับร่างกายใช้ความคิดใช้สมองตลอดเลยอะไรเงี้ย
ก็อยู่นิ่งๆเฉยๆ
ครับ
นานแค่ไหนถึงคิดว่าเฮ้ยมันพอมันต้องพอแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
โอ้ยจริงๆประมาณ สองสามชั่วโมงผมรู้สึกเบื่อแล้วใช่
โอเค
จริงๆผมว่าถ้าถ้าสมมติผมอยู่ห้องนะหนึ่งถึงสองชั่วโมงปุ๊บมาละตักอึแมวบ้างล้างจานนู่นนี่ผ้าปุ๊บ เหลืออยู่ตัวเดียวก็ต้องซักอะไรเงี้ยอืม
คือเป็นพวกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับผมอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้เลยดีอย่างตอนนี้ผมมือสั่นไปหมดละ เกรงเกรงอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอพี่ๆเยอะขนาดนี้นานมากแล้ว
เพราะแสดงว่าเราไม่ได้แบบติดโซเชียลไม่ได้เสพโซเชียลเลยต้องหาอะไรทำแบบให้ active ตล็อดเวลา
ก ก็ก็ดูโซเชียลตลอดละกันดูโซเชียลตลอดแต่ว่ามีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่ทำงานเนี้ยครับทำคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยก็ แทบไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลมากเท่าไหร่ละกันใช่เพราะเราเอาหัวเอาความคิดทุกอย่างมาลงกับคอนนี้หมดเลยใช่เอาเวลามาให้กับตรงนี้หมดเลย ใช่ครับผม
เริ่มต้นการทำอัลบั้มเนี้ยเมื่อ เมื่อย้อนกลับไปกี่เดือนกี่ปี
อัลบั้มนี้เริ่มมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมฮะระยะเวลาก็ประมาณสามเดือน
เดี๋ยวนะมีนาคมปีนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนะนี่นี่เดือนอะไรอ่ะ
เออ
มิถุนา
เดือนหกก็สามเดือนเลยนะเจล
ประมาณสามเดือน
ใช่ครับเอาจริงๆมันก็สำหรับผมมันมันมันก็ถือว่านานนะเพราะว่าเราทำทุกวันเนี่ย
สามเดือนกับห้าเพลงเลยนะ
โอ้
ใช่คือ บอกไงดีอ่ะ มัน อะไรที่ใช่มันจะชอบมาในเวลาที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะใช่คือบางทีผมนอนนอนอยู่ผมอยู่ดีๆคิดขึ้นมาได้ผมก็ลุกขึ้นมาทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ mood เพลงมันค่อนข้างถ้าเมื่อกี้บอก mood มันแบบหลาย
อืมอืม
ครับ
อารมณ์แบบหลายอย่างมาก
ครับ
ห้าเพลงมันมายังไงคะ
เอ่อแต่ละเพลงก็จะมาจากสิ่งต่างๆที่ผมเจอนี่แหละอย่างเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า Black Rose อ่ะเพลงหนึ่งมีชื่อเพลงว่า Black Rose เป็นชื่อตามอัลบั้มเลยใช่ครับผมเพลงนี้ก็จะมาจาก คำพูดต่างๆที่คนต่างๆเขาพูดถึงตัวเรา
อืม
ใช่แล้วก็ตีออกมาเป็นเพลงนี้อย่างเพลงเอ่อ ซีโมซีโมจะเป็นเพลงเศร้าๆช้าๆก็จะมาจากชีวิตช่วงหนึ่งของเราเหมือนกันที่เราต้องเราต้องเจอกับอะไรที่ค่อนข้างเศร้าละกันในเรื่องของทั้งความรักแล้วก็การใช้ชีวิตนะครับผมแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็อย่างเพลง เอ่ออะไรอีกอะ จะหมดอัลบั้มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะเป็นเพลงในเพลงในในอัลบั้มนี้เป็นเพลงไทยหมดเลยปะหรือเป็นเพลง
ครับ เอ่อเป็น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 ภาษาไทยมีภาษาไทยแล้วก็แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ
อ่า อ่า
ภาษาอังกฤษครับผมช่วงนี้อยาก speak English ครับผมใช่เลย worldwide ไง worldwide อยากขาย
แต่เจลเลือกที่จะ ปล่อยเป็นอัลบั้มออกมาเลย
ใช่ครับผมเพราะ
ไม่ได้แบบรอว่าโอเคทำหนึ่งซิงเกิลอ่าให้ทำงานไปก่อน
ครับ ครับผมสำหรับผมผมแค่รู้สึกว่าเหมือนพอทำมาแล้วปุ๊บเราเราอยากให้ทุกคนได้ช็อปมากกว่าแบบว่าบางคนชอบแนวนี้บางคนชอบแนวนี้อะไรเงี้ยอยากทำออกมาทีเดียวให้คนเขารู้เลยว่าจริงๆตัวตนของเราสามารถทำได้หลายแนวสามารถทำได้หลายแบบอยู่ที่ว่าคุณจะชอบเราในแบบไหนอะไรเงี้ยในอนาคตก็คงอาจจะทำออกมาทีละซิงเกิลซิงเกิลซิงเกิลละครับ
ซึ่งมันก็เสี่ยงนะการที่เราอยู่เราคือโยนอะโยนอัลบั้มมันหมายถึงว่าโอเคมันเป็นตัวตนเราทั้งหมดแหละ
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
แต่มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวตนตลาดในตอนนี้
ครับผมก็สำหรับผมผมไม่ค่อยคิดมากกับเรื่องความเสี่ยงนี้เท่าไหร่มันแน่นอนมันเสี่ยงครับผมแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นในช่วงเวลาที่เราทำมันในช่วงเวลาที่เราทำอัลบั้มนี้ขึ้นมามันเกิดจากความชอบมันเกิดจากความที่เราอยากทำมันจริงๆการที่จะปล่อยออกมาผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเสียดาย
อืม
ที่จะไม่มีคนฟังหรือเสียดายที่จะไม่มีคนดู เอ็ม วี เราอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยใช่แค่รู้สึกว่าเราอยากทำออกมาให้ให้หลายๆคนที่เขาเฝ้ารอผลงานเราในช่วงที่เราหายไปนานอะไรเงี้ยได้กลับมาเห็นเราในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่วันนี้เรายังยังทำสิ่งนั้นอยู่ ในเรื่องของการร้องการเต้น
เพลงนี้จะทำเองหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างครับผม
ลงทุนเองปะ
อ่ะ ลงทุนเองทุกอย่างครับ
จริง
โอ้ยแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าอย่างน้อยๆเราประหยัดค่าทำเพลงอ่ะ <laughs> ใช่ครับผม
เขาทำเอง
ทำเราทำเองแต่มันผมผมก็ไม่กล้ารับประกันว่ามันจะดีมากขนาดนั้นแต่ว่าผมว่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบแหละ มันก็โยกหัวอยู่อย่างนี้เลย
ไม่พอปล่อยอัลบั้มเลยอ่ะมันจะเป็นเรื่องเอ่อห่วงเรื่องยอดวิวของแต่ละ
ครับ
อืม
เพลงไหมอ่ะ
ครับ สำหรับผมผมไม่ห่วงมากเท่าไหร่เอาจริงมีคนฟัง หนึ่งคนสองคนหรือสิบคนผมก็โอเคแล้วผมดีใจแล้วอย่างน้อยๆมีคนกดผ่านเข้ามาฟังในเพลงผมผมก็ดีใจแล้วครับใช่คืออย่างก่อนหน้านี้ก่อนที่จะปล่อยอัลบั้มนี้ออกมาผมก็ทำเพลงหนึ่งออกมาแล้วเป็นเพลงชื่อเพลงว่า ซี เอ็ม เอ็น Call My Name เพลงนั้นก็ แค่รู้สึกว่าอยากทำอืมยอดวิวก็ไม่ได้สูงมากอะไรแต่แต่ก็มีหลายๆคนร้องได้ผมก็ดีใจละการที่ผมได้ทำเพลงออกมาแล้ว มีแค่จำนวนหนึ่งที่เขาร้องเพลงผมได้ผมก็ดีใจแล้วครับ
รู้สึกความเป็นแบบ artist ของเราแบบเหมือนเหมือนหลายๆคนที่ไม่มีความเป็น
ครับ
artist ก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องเรื่องยอดวิว
ครับครับผม
เพลงเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนทำเพื่ออยากให้แบบให้คนฟัง
ครับ
คือสำหรับเรา
เอ่อผมก็ยังไม่กล้าเรียกว่าตัวเองเป็น artist ที่แบบ artist ติดขนาดนั้นได้นะครับผมเพราะว่า มันก็ยังห่วงยอดวิวอยู่บ้างอ่ะแต่ว่า อย่างที่ผมบอกว่าในช่วงเวลาที่ผมทำอัลบั้มนี้ช่วงเวลาที่ผมเขียนเพลงนี้ลงไปมันเป็นช่วงเวลาที่ผมอยากให้ใครหลายๆคนได้ฟัง อยากให้ใครหลายๆคนได้รับรู้ว่าณณตอนที่ผมแต่งเพลงนั้นอ่ะผมรู้สึกยังไงแค่นั้นเลย ใช่ครับผม
มันมันไม่ได้เป็นห้าเพลงเนี้ย มันโอเคมันเป็นตัวตนเจลทั้งหมดแต่คนอื่นเขาจะเขาจะสัมผัสได้ใช่ปะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ต้องยอมรับว่าคนเราฟังเพลงก็อาจจะต้องอินกับเพลงเพลงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ สัมผัสได้ ครับ ครับผมผมบอกเลยว่าในในทั้งทั้งห้าเพลงที่ผมที่ผมได้ได้ได้ทำไปก็ก็อิงมาจากหลายคนเหมือนกัน <laughs> หลายๆคนก็น่าจะจะเข้าใจเพลงของมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะมีภาษาอังกฤษเยอะไปด้วยอะไรเงี้ยบางทีมันมันมีเรื่องของ
อืม
pronoun ที่ผมอาจจะไม่ได้เก่งมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็อาจจะทำให้อินบ้างไม่อินบ้าง
เชื่อว่ามันจะอินคือ
ใช่แต่ว่าผมพยายามทำให้ vibe ของเพลงทำให้ mood ของเพลงให้ให้เข้าถึงได้ง่ายมากที่สุด
อ๋อ
ใช่ครับผม
แต่เมื่อกี้ที่เราบอกคือว่าเพลงมันหลายแนวและมาจากประสบการณ์ตรงของเรา
ครับ ครับผม
มีเพลงเศร้า
ครับ
มีเพลงสุข
ครับ
อืม อยู่ปนกัน
ครับ
แต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือ
สมองแตกครับ <laughs> เรียกว่าช่วงเวลาที่แบบ
ยังมีเหรอ
มันมันมีมันมีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นละกันเออมันมีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็แต่ว่าในในช่วงเวลาที่มันไม่ดีมันก็มีเรื่องดีๆขึ้นมา
อืม
ใช่ในเรื่องในช่วงเวลาที่มันกำลังจะดีมันก็ดันมีเรื่องอะไรเข้ามาขัดอยู่เรื่อยๆเรื่อยอะไรเงี้ยใช่ครับผมเป็นอย่างนั้นซะมากกว่า
เมื่อกี้มีเพลงก็คือแบบโลที่เจลบอกว่าเออเป็นเพลงที่มาจากสิ่งที่ทุกคนพูดถึงเรา
Black Rose ครับ พูดถึง ใช่ครับผม
พอจะบอกได้ไหมคะว่าเนื้อหาของเพลงมันประมาณไหน
เนื้อหาของเพลงเอาโดยรวมแล้วกันนะครับผมผมเขียนไปประมาณว่า อ่าเปรียบตัวเองเป็นดอกกุหลาบ Black Rose แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้หญิงหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่ฟังเราอยู่ แค่อยากจะบอกเขาว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นคนอันตรายขนาดนั้น ไม่รู้ว่าใครพูดถึงเราแบบไหนแต่จริงๆแล้วอ่ะข้างในเราเราก็เป็นคนปกติเหมือนคุณนี่แหละเราเป็นคนอบอุ่นนะเราแค่อยากดูแลคุณให้ดีที่สุดเราแค่อยาก take care คุณเราแค่อยากมีคุณอยู่ในชีวิตในทุกๆวันแค่นั้นเองใช่ครับผมซึ่งซึ่งอ่ามันก็มีอยู่ท่อนหนึ่งที่มันจะร้องว่า เอ่อ อ่ะผมจำเนื้อเพลงไม่ได้ด้วยซ้ำ
ตัวเองจริงปะเนี่ย ไอ้ที่จะสัมภาษณ์มาสิบกว่านาทีเพลงกันจริงไหมเนี่ย
นั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณนั้นที่แบบว่าคือหลายๆคนชอบบอกว่าผมดูแบดผมดูแบบว่าผมดูแบบ ดูไม่ดีอ่ะเอออะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาเป็น ในการแต่งเพลงครั้งนี้ใช่เพลงนี้
แปลว่าจริงๆก็รับสารมาบ้างว่าแบบคนพูดถึงเรายังไง
โอ้ยผม ผมผมส่องโซเชียลตลอดแหละ
เออไม่หน่อยเหรอเวลาส่องแล้วแบบ
<laughs> ใช่ ไม่น้อยผมไม่น้อยมีมีน้อยมีน้อยแล้วกันไม่กล้าบอกว่าไม่น้อย <laughs> มีน้อยบ้างมีน้อยบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันก็คือคนอื่นเห็นเราไงอืมใช่แต่ละคนเห็นเราไม่เหมือนกันสายตาแต่ละคนมุมมองแต่ละคนบางคนอยู่ตรงข้างๆเขาก็จะเห็นเรามุมนี้อยู่ตรงๆก็จะเห็นเรามุมนี้แต่ละคนมุมมองไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
แต่จริงๆเราอยู่ตรงนี้มาแบบก็ค่อนข้างนานแล้วเนาะเรา
ครับ
กับตรงนี้กับความความรู้สึกที่ว่าเราอยากจะให้คนรู้จักเรามากขึ้นในความเป็นเรา
ครับ ครับ
กับอัลบั้มนี้
ก็หวังว่าหลายๆคนจะจะได้เห็นผมในอีกเวอร์ชันที่ตอนเป็น last one หรือตอนเป็นอะไรก่อนอันนี้ที่ผมไม่เคยได้ทำ ผมไม่ได้ งัดความสามารถตัวเองออกมาได้เต็มที่ขนาดนั้นด้วยหลายๆอย่างในครั้งนี้ผมบอกเลยว่าอัลบั้มนี้มันทุกคนจะได้เห็น skill ทุกอย่างของผมที่ผมจะถ่ายทอดมาให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทั้งการเต้นร้องหรือว่าแรปนั่นเอง
ถ้าคน
เจอกัน
ฟังอัลบั้มเนี้ย
ครับ
จะรู้จักเจลตรงไหน ที่เราที่เราสื่อจะสื่อออกมาอืม
เลยอยากอยากให้เขาแบบ
ไม่ตลกละกัน <laughs> คือทุกคนชอบมองว่าเจเป็นคนตลกอ่ะเข้าใจปะใช่จริงๆผมก็เป็นคนตลกนั่นแหละแต่ว่าคือแบบว่า <laughs> ไม่หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่าแบบเวลาเราขึ้นเวทีอะไรต่างๆเราก็จะมีมุมที่แบบว่าเราขี้เล่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าในอัลบั้มเนี้ยเป็นอัลบั้มที่ทุกคนจะได้เห็นความหล่อความเท่แล้วกันคือผมไม่กล้าพูดเขาเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะเข้าใจปะ เอาเอาเป็นว่ามันจะได้เห็นในมุมนึงที่ผมรู้สึกว่าผมอ่ะอยากคนให้คนคนดูคนฟังเพลงอ่ะได้เห็นผมหล่อบ้างได้เห็นผมเท่บ้างได้เห็นผมดุดันบ้างอะไรเงี้ย
อ้าวแต่ก็มีหลายคนเขาบอกว่าเออก็ดูก็หลอก
ไม่มีแล้วทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ทุกวันนี้เดินนี่แค่เดินผ่านเนี่ยตอนที่ผมเดินมาทุกคนก็มีหลายคนขำอยู่นะเอาจริงๆนะ เขาเห็นหน้าผมเขาก็ขำกันแล้ว
จริงเหรอ
จริง
เออแต่ในในมุมที่เราสื่อนอกจากความหล่อความเท่
เราเป็นคน ครับ
เบื้องต้นแต่เขาเรียกมุมลึกๆมันคือเรื่องอะไรอะที่เราอยากให้เพราะว่าอ่ะอย่างที่เจลบอกว่าคนอาจจะมองว่าเจล
ครับ
bad boy
ครับ
เออในในอันเนี้ยจะเห็นได้เห็นไหมว่าแบบจริงๆแล้วเราเป็นยังไง
ได้เห็นแน่นอนได้เห็นทุกเพลงเลยเอาจริงแต่เพลงแรกเลยเดี๋ยวใครดูนะเริ่มคอนปุ๊บทุกคนได้เห็นเลยว่าผมเป็นยังไง
อยากให้เขาเปิดใจรับเราในด้านไหนที่ที่ทำอัลบั้มอยากให้เขาเปิดใจรับ
อยากให้เขาเปิดใจรับเราในด้านของความหล่อ
อ่าจะเป็นโชว์
<laughs> เป็นเจลในเวอร์ชันที่ไม่ติดตลกอ่ะเข้าใจปะหล่อเท่
หล่อเท่
เอาตอนนี้ก่อน
แล้ว เออ
เอาตอนนี้ก่อน
เอาหล่อเท่ไหนไหนเท่หล่อเท่เท่หล่อเท่
เนี่ยเอาตอนนี้ก่อน
มันทำไม่ได้เหรออ่าเอาไปนว่าอยากให้เขายอมรับในความสามารถของเราจริงๆแล้วกันคือตอนก่อนอันนี้ผม ผมไม่ค่อยได้เต้นเยอะเท่าไหร่ผมเออด้วยด้วย choreograph ท่าต่างๆด้วยมั้งด้วยเอ่อ potential ต่างๆที่มันไม่สามารถทำอะไรที่ผมอยากทำได้นะครับผมครั้งนี้ผม ได้ทำเองหมดเลยผมก็อยากทำ ทุกอย่างเลยแล้วกันอยากใส่อะไรผมใส่เต็มที่เลยในอัลบั้มนี้ครับ
ก็คือจะได้เห็นในมุมที่ว่าอ่ะเราเป็นศิลปินมากขึ้นได้
ใช่ครับ
ได้แสดง มี perform การเต้นการอะไรมากขึ้น
ใช่ ใช่ นั่นแหละทุกคนจะได้เห็นผมยืนอยู่คนเดียวได้อย่างภาคภูมิใจแล้วครับผม
อ๋อ
ใช่ นี่แหละที่พี่ๆเขาอยากได้คำตอบแค่นี้แหละ
ไม่บอกใคร อ่ะก็คือเพลงนี้คือเป็นอัลบั้มเป็นดาวน์โหลดหรือว่ายังไง
<laughs> อ่า เป็นเป็นฟังทางสตรีมมิ่งได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับผมครับผมก็ เอ็ม วี จะปล่อยในในวันนี้ครับผมที่ยี่สิบสองนี้ตอนสองทุ่มนะครับผมแล้วก็เอ่อสามารถฟังได้ในทุกสตรีมมิ่งในวันที่ยี่สิบหกครับผม
เดี๋ยวนะ เอ็ม วี ห้าคนเหรอหรือว่า เอ็ม วี แค่เพลง
เอ็ม วี แค่เพลง
วันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยวันนี้
วันนี้ครับ
ที่จะได้ดูคือ เอ็ม วี
เป็นเป็น เอ็ม วี หนึ่งเพลงครับผมของเพลงชื่อว่า
อ่า
Preview หนึ่งในอัลบั้ม
อ่า
ใช่
ก็คือสองทุ่มที่ไหนยังไงคะ
อ่าสามารถดูได้ทาง YouTube นะครับผม Jeller Official นะครับผมแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนะครับผมอย่าลืมไปฟังอ่าทุกเพลงในอัลบั้มเราเลยใช่ครับผมได้ทุกสตรีมมิ่งเลยใช่วันที่ยี่สิบหกก็ทุกคนจะได้ฟังทุกเพลงในอัลบั้มเลย
กว่าจะมาถึงวันเนี้ย
ครับ
ผ่านมาเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าถ้าถ้านับตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นก่อนเข้าประกวด
ใช่ ครับ
แล้วจนมาเป็น LAZ วันจนมาถึงวันเนี้ย
ครับ
เยอะมาก
ใช่ครับผมสงกรานต์ปีหนึ่งผมก็ผ่านมาหลายรอบแล้ว
เออ
ลอยกระทงเราก็ผ่านมาหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้
เออ
สงกรานต์อีกรอบมันก็คงจะผ่านไปธรรมดาไม่ได้มันก็คงมีผมโชว์อยู่ในสักงานหนึ่งแหละเออมันก็ต้องมีบ้างแหละนะมันต้องมีบ้างแหละมันมันก็เหนื่อยนะครับผมมันมันมันก็เหนื่อยแหละมันมีช่วงเวลาที่มันเหนื่อยมากๆในในระหว่างการเดินทางของเราตั้งแต่ก่อนประกวดอ่ะ
อืม
อ่าจริงๆประกวดเสร็จมาปุ๊บก็ยังเหนื่อยอยู่เหนื่อยกับเพื่อนๆ
ต้องเอ่ยชื่อเหรอ
<laughs> ไม่เอ่ยชื่อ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 นั่นแหละก็เอ่อแต่ว่ามีความสุขมีความสุขตลอดเลยถ้าให้ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรผมก็คงไม่แก้ไขอะไรผมก็คงจะทำตามแบบเดิมที่ผมทำมา ถ้าไม่มีรายการในวันนั้นไม่มี Last One ไม่มีโปรเจกต์มันหรือไม่มีเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นก่อนอันนี้มันก็คงไม่เป็นผมที่สามารถแข็งแรงและยืนตรงนี้ได้คนเดียวในวันนี้ครับผมคิดว่านะ
แต่มันเหนื่อยแต่มันมันดูเหมือนเจลก็ไม่ได้ ไม่ได้ท้อ
ท้อแหละ <laughs> ท้อแหละแต่ว่าผมเป็นคนที่ผมเป็นคนที่ไม่ไม่อยากเอาพลังลบไปใส่คนอื่นมากกว่าเวลาเราท้อเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า พี่ผมท้อ
อ่า
ผมเหนื่อยมากเลยตอนนี้ผมอยากนั่งอะไรเงี้ย
เอาเก้าอี้มา
ไม่เอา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  ไม่สมมุติสมมุติสมมุติใช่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 เราแค่อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขกับเราแค่นั้นแหละใช่
จากวันนี้เราอยากให้แฟนๆเรียกเราว่าอะไร พี่เจลเลอร์อะไร
ในวันนี้ ทุกคนสามารถเรียกผมได้แบบเดิมอะแต่ว่าวันนี้ผมมี เอ เค เอ แล้วนะผมเจเลอร์เคครับผม ไม่เท่เท่าไหร่แล้วไง
เอาใหม่เอาใหม่ อะไรนะ อ่ะให้พูดใหม่แบบเท่ๆแบบที่จะขายอัลบั้มได้อะค่ะ
ก็ทุกคนสามารถเรียกผมแค่ชื่อผมได้แหละ อะไรวะ เดี๋ยวนะเอาใหม่ <laughs> เรียกเราว่าอะไรเรียกเราว่าเป็นศิลปินเดี่ยวได้อย่างเต็มปากแล้วผมผมว่าในวันนี้นะครับผมใช่ เจเลเคเจเลเคเรียกเรียกเจเลเฉยผมก็หันแล้วใช่
อ่าเรียกสุดหล่ออ่านไหม
หัน หันหันเหมือนกัน ผมผมแพ้แพ้คำนี้มากเลยเวลาเดินไปซื้อเนี่ยน้ำน้ำข้างหน้าเขาเรียกปุ๊บผมแวะตลอดเลย
ถึงจะกินน้ำมาแล้ว
เดินกินน้ำผมก็แวะตลอดเลย
ใครอยากให้ซื้ออะไรก็
โอ๊ย
อะไรนะครับ
ใครอยากให้ซื้ออะไรก็เรียกสุดหล่อเลย
ใช่เรียกสุดหล่อเลยเรียกสุดหล่อแล้วหันเลยใช่
ตอนนี้ภูมิใจแค่ไหนในตัวเองเพราะว่าวันนี้ก็คือมีอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองแล้ว
ก็ถ้าพูดตรงๆตอนแรกผมก็ยังไม่ภูมิใจในตัวเองมากเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้พอเหมือนระหว่างที่เดินมาผมเห็นหลายๆคนมาในงานวันนี้ รู้สึกภูมิใจในตัวเองขึ้นมานิดนึงละแต่ว่าภูมิใจในตัวทุกคนมากกว่าที่ที่ที่เชื่อในตัวผมที่ให้เวลากับผมที่ไม่ไม่ไม่ทิ้งผมไปไหนเลยแล้ววันนี้มีคนใหม่ๆที่เขาเพิ่งติดตามเรามาด้วยอะไรเงี้ยเขาก็มาให้กำลังใจเราในวันนี้จริงๆผมภูมิใจในตัวทุกคนมากกว่าตัวผมเองอีกใช่ครับผม
วันนี้แข็งแรงแล้วนะคะ
แข็งแรงครับผม
อ่าร่างกายจิตใจ
ดีครับ
อืมจิตใจดีไหมคะ
จิตใจดีครับ
เพราะหลายคนอาจจะเป็นห่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาของคุณว่าสภาพจิตใจคุณโอเคไหม
โอ้ยโอเคครับทุกอย่างทุกอย่างโอเคผมสามารถทำงานได้ได้อย่างราบรื่นงานเข้าได้ครับผมใช่ เอ็ม ซี ผมก็รับครับผมตอนนี้ผมเป็น เอ็ม ซี อยู่ที่รายการ Thailand Music Countdown ด้วยครับผม
แวะก่อนแวะก่อน
ไปก่อนไปก่อนใช่ใช่ทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างขอแค่มีงานผมก็ทำได้หมดแหละ
แล้วสถานะตอนนี้
ใช่ โสดครับผม ทำงานตั้งใจทำงานก่อนตอนนี้
ตอบไปเลย
เดี๋ยวพี่ถามลึกกว่านี้เดี๋ยวพี่ถามลึกกว่านี้
ทำไมรีบตอบ
เออตอบก็ถูกแล้วเราก็ถูกแล้ว
ใช่ใช่เราเราเราเรียกว่าเป็นช่วงที่เราอยากอยากทำให้ตัวเราแข็งแรงเพื่อที่จะดูถ้าสมมุติมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหาเรา อยากให้มันเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถแข็งแรงพอที่จะดูแลเขาได้มากกว่าใช่ครับ
เปิดรับไหมคะ
ตอนนี้เหรอครับก็เปิดรับนะแต่ว่ารับงานครับผมรับงานมากกว่าตอนนี้ อยากทำงานผมอยากวิ่งวันหนึ่งสิบงานอ่ะเอาจริงผมอยากเปลี่ยนชุดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
ทั้งไทยแล้ว
เอออยากแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
ก็คือตอนนี้แบบมาโฟกัสที่ว่าขอทำงานก่อน
ใช่ครับผมและช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อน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 วันนี้ผมก็รู้สึกว่าการได้ทำงานมันก็มันก็ดีเหมือนกันมันทำให้เราไม่ได้หลุดโฟกัสไปคิดเรื่องอื่นหรือว่าไปไปทำอะไรที่มันเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมมันก็ดีเหมือนกัน
แต่สามารถ คุยกับคนเก่าได้ใช่ไหมคะ
คุยได้คุยได้สบายมากครับผมสบายครับเป็นเพื่อนที่ดีเพื่อนที่ดีใช่
ก็ไม่ได้นี่ไงที่เออแบบว่าอยากรู้ว่า
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าเราเรายังคอย support ผลงานเขาอยู่ตลอดใช่ครับผมเราเห็นผลงานเขาตลอดเราก็ดีใจด้วยเพราะว่า เหมือนเขาก็ มีชื่อเสียงมากขึ้นมีคนรักเขามากขึ้นผมก็ดีใจใช่
แล้วรอดูผลงานเราด้วย
ได้เลยครับผม
เออโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่พี่
อาจจะไม่ไม่ไม่มีโชว์เลยนะว่าอะไร
อ๋อ
เออ
ว่าออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
หนึ่งท่อน ออเดิร์ฟเหรอครับ
ออเดิร์ฟ
เพลงที่จะปล่อยสองทุ่มวันนี้เอาตอน
สองทุ่มวันนี้
ตีนะจำเนื้อไม่ได้
โอเคจำได้จำได้โอเคมา มันจะร้องว่า <coughs> คือผมเพิ่งกินอะไรมารู้ปะ เนี่ยแวะพูดอีกแล้ว ผมเพิ่งกินเลมอนไลม์มา อ๋อเจ็บคอครับผม หนึ่งสองสาม Can't let you go when I feel falling you Keep me go feeling you This time to show how many I feeling you Keep me go feeling you ประมาณนี้ คืออัลบั้มนี้มันจะไม่ไม่ได้ร้องจ๋าขนาดนั้น ใช่มัน
เดี๋ยวมีคนร้องไห้เลย
ใช่ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางแบบ perform ไปทางเต้นอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เราจะเป็นนักร้องใช่ไหม
วันนี้เราเป็นตลกเหมือนเดิมนี่แหละครับผม ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
วันนี้เราจะเป็นนักร้องเป็นศิลปินที่ร้องเพลงไม่ใช่ศิลปินที่ร้องไห้
ผมไม่ร้องไห้วันนี้ผมไม่ร้องไห้
โอเค
ไม่มีวันนี้ผมไม่ร้องไห้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีคนใช่ไหมคะ
มีครับ ใช่ครับผม
ดูได้ คนคนทั่วไปดูได้ปะ
เออ
ในภาพสื่อแล้วกัน
ใช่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 
อันนี้ไม่น้ำตาคลอไม่ได้ไม่ได้น้ำตาคลอ
จัดตาจัดตา
แสบตาครับแสบตาครับ
แล้วอย่า โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ